สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้จะก็จะถ่ายในแนวตั้งหน่อยนะครับ วันนี้ก็ก็จะมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วว่าติดตามหรือเปล่านะฮะ วันนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของ Mac นะครับ เอล ห้า จี X ฟ้า เอล ห้า จี นะครับ ตอนนี้ Mac ก็เปิดช่อง YouTube แล้วนะครับ ใครที่อ่าเป็นแฟนคลับ Mac นะครับ เสื้อฟ้า เอล ห้า จี ก็ไปติดตามได้นะครับ เพิ่งเปิดช่อง YouTube แล้วนะครับ ชื่อว่า Mac Racing เอล ห้า จี นะครับ ได้ชื่อถูกนะ นะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เป็นช่องของ Mac เลยนะ Mac เสื้อฟ้านี่แหละนะครับ ที่หลายๆคนอาชอบอาดูคลิปเต้นนะของ Mac เสื้อฟ้านะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กับลูกศิษย์ของคุณหนึ่งนี่แหละนะครับ แม็กเสื้อฟ้านะครับ ก็เป็นคนที่สนุกสนานนะครับ ก็ฝากช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ แม็ก Racing เอล ห้า จี นะครับ ดูซิว่าแม็กจะมีคลิปสนุกๆให้ดูขนาดไหน และจะมีท่าเต้นจะถูกใจคนดูขนาดไหนนะครับเขาเรียกว่าฉายา แม็กเสื้อฟ้า เอล ห้า จี รับรองนะเต้นดีแน่นอนนะครับ หรือว่าใครอยากให้แม็กเต้นเพลงไหน หรือทำอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะ คอมเมนต์ที่ช่องคุณหนึ่งได้นะ หรือไปคอมเมนต์ติดตามช่อง YouTube ของ แม็ก ได้นะครับ หรือคอมเมนต์บอกเลยนะ มาคลิปแรกแนะนำให้นะ แกล้งเลย แกล้งให้เต้นเพลงนี้ ดูซิว่าเราติดตามแล้วแม็กอะจะเต้นตามหรือเปล่า น่าจะเต้นแต่เขาเรียกว่าจะเต้นให้คนดูหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เห็นว่าเปิดเมื่อวานนะช่วยโปรโมทหน่อยนะนะแม็กแม็กแม็กเปิดช่องแล้วนะครับ คุณหนึ่งก็เลย โอเค คุณหนึ่งก็ชวนเองแหละนะครับ อยากเห็น อยากให้คนดูหรือแฟนคลับของแม็กเนี่ยไปติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจแม็กด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็อยากมีคนติดตามขึ้นเยอะๆแหละนะครับ ก็เป็นความทรงจำเนาะ และอีกไม่พอนะ ก็ช่วยสนับสนุนนะแม็กด้วยนะครับเผื่อมีคนติดตามเยอะๆหรือมีรายได้ช่อง YouTube อีก ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทุนการศึกษาให้กับแม็กด้วยนะครับ ก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ เน้นความสนุกสนานกันนะครับรับรองถูกใจแน่นอนนะครับ เเพราะว่า แม็กเนี่ยเป็นคนที่ สนุกสนานอยู่แล้วนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเน้นความสนุก เน้นท่าเต้นอย่างเดียว เอวมาก่อนครับผมนะครับ ก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับนะแม็ก Racing เอล ห้า จี นะครับ นะรับรองถูกใจแน่นอน เมื่อกี้คุณหนึ่งไปดูละมีทั้งหมดสามคลิปแล้วนะฮะ คลิปไปเที่ยว คลิปเต้น และคลิปเปิดตัวนะฮะ ฝากด้วยนะช่องเล็กนี้นะครับ อย่าลืมเมื่อติดตามแล้วไปคอมเมนต์ด้วยนะครับ บอกว่า พี่แม็กหรือแม็กเนี่ย เต้นเพลงนี้ได้ไหม แนว คอมเมนต์ ท้าไปเลยนะครับ โอเค วันนี้คนหนึ่งก็มาบอกให้กับ FC แม็ก เสื้อฟ้า เอล ห้า จี นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะวนเวียนประมาณนี้แหละ แล้วเขาจะเรียกว่าเนี่ย collab กัน นะครับ แต่นี้คุณหนึ่งชวนให้แม็กเปิดช่อง YouTube ละ ก็ อยากให้แฟนคลับไปติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ